อ้าวสวัสดีครับมาพบกับ EP 2 นะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเครื่องดื่มกระสู้นะครับแล้วก็ MK Sport อ้าวพี่จี EP 2 แล้ว
ครับ
EP แรกพี่ทิ้งท้ายว่าเฮ้ยมันมีเรื่องทะเลาะวิวาทแดนแตก
ใช่
อ้าว
เอางี้
อันนี้รอบแรกรอบ2เนี่ยติดคุก
รอบแรก
อ้าวรอบแรกผมเจอเยอะเลยอ้าว
ต้อง กอ
เออเออ
ต้องแบบว่าต้องเรียบเรียงผมเลยต้องจดมาเฮ้ยกูอยู่ปีนี้เหตุการณ์นี้เว้ยเราอยู่จริง
อ่า อ่าเราอยู่จริงพิสูจน์ได้อืม
เราอยู่จริงเราเห็นจริงแต่เราไม่ได้เป็นอยู่ในเหตุการณ์ร่วมกระทำกับเขา
อ่า
เราต้องใช้คำนี้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวหาว่าเราขี้โม้อ่ะไม่ได้ก็เล่าเรื่องจริงให้ฟังนี่ไง
เอาคนที่เห็นเหตุการณ์มาไงเพราะส่วนใหญ่คนที่เล่าคือคนที่ตัวแสดงเองแล้วเล่าคนก็ไม่เชื่อ
เราเห็นเหตุการณ์ ใช่ ใช่
อ่ะเหตุการณ์เป็นไงพี่
เริ่มจากในบ้านผมก่อน
อืม
แต่ตอนนี้ไอ้น้องคนเนี้ย ผมเข้าไปรอบสองก็ยังเจอมันอยู่
เดี๋ยวเขาโทษสูงแน่เลยอืม
ไม่เป็นดื้อเกเรเกมเดี๋ยวเกมนู่นเกมนี่
ดื้ออืม อ่า
มันก็ ผมบอกว่าเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงบอกพี่หน่อยนะเว้ยมึงอย่าผีผามนะครับพี่
อืม
รู้เรื่อง
อ่า
วันนั้นถ้าจำไม่ผิดสงกรานต์มั้งแล้วผมอ่ะจะออกทำงานกองนอก
ครับ
สาธารณะมีรายชื่อคัดแล้วรอออกแล้วรอเรียกแล้วพอนั่นเสร็จ
สาธารณะอืม
เอ๊ะ ทำไมแม่งบ้านต่างๆมันเดินกันดูแบบว่าวุ่นวายวะ
อืมผิดสังเกต
ไอ้ลุงพ่อเลี้ยงก็เดินเพื่อนผมนะ
อืมอืมอืม
ลุงพ่อเลี้ยง เดินกันแบบแปลกๆเว้ยเดินกันแบบวุ่นวายยังไงไม่รู้อ่ะเหมือนมีอะไรเข้ามาฮะ
อืม ครับ
พอนั้นเสร็จปุ๊บ
คือความหมายเหมือนมีอะไรเข้ามาเนี่ยคือในคุกจะบอกเงี้ยเวลาเดินกันลักษณะแบบเนี้ยคือต้องมียาเข้า
ใช
สมัยก่อนยาเสพติดมันเข้าได้เราต้องยอมรับว่ามันมีในเรื่องพวกนี้ราชทัณฑ์เขาก็ยอมรับ
่ ใช่ ใช่ วันนี้ มันเข้ามาวันนี้
อืม
แล้วพรุ่งนี้มันตรงกับสงกรานต์หรือปีใหม่ไม่รู้แม่งหยุดหลายวัน
อ่านี่แหละเหตุ
นี่แหละมันหยุดหลายวันพอมาตอนเนี้ย
อืม
ใครเขาเดินมาหาผมวะจำชื่อไม่ได้อ้นคอไลน์ปะวะหรือใครวะเดินมาหา
อืม อืม
มาหลายคนเลย
ครับ
เพราะว่าทุกทีอ่ะ พรุ่งนี้เขาก็จะฝากนู่นฝากนี่ฝากจดหมายน้อยมาลงอะไรไปนู่นไปนี่
อ่า ครับอ่า ครับ
ฝากคำพูดมั่งอะไรมั่งพอมาตอนเนี้ยเขาเดินมาหาผมเฮ้ยแก มองข้ามเว้ยเพื่อน เรามองข้ามเลยวะเพื่อน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน เพื่อนจะทะเลาะกับเราเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนเรางงไงเพื่อนเรางง
เออ งงดิ
โอ้เข้ามาแม่งไม่ถึงทำไม่ถูกหรอกเพื่อน แล้วอะไรวะเฮ้ยมึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนแล้วดูแม่ง
คือเขาแบบเขาไม่ฟังเลยเขามาถึงเขาคิดว่ามาทางเรา
ไม่ฟังเลยแม่ง ใช่
อุ้ย
แล้วแม่งอะไรเข้ามาวะยา2499อ่ะ
อ่าโอเค
กินวันนี้เมาพรุ่งนี้โรเช่อ่ะ
อืมอืมอืมก็คือยาพวกนี้ยาเมาเข้ามา
ใช่เข้ามาพอนั้นเสร็จปุ๊บผมมารู้ตอนหลังเด็กในบ้านผมบอกพี่ผมเอาเข้ามานะเฮ้ยแล้วมึงเข้ามาไม่บอกกูว่า
แต่ อืม อืม เออ
แล้วมึงมาแอบออกอย่างนี้ไม่ได้
ใช่มันมีระบบของมัน
มึงแอบออกอย่างนี้ไม่ได้
อ่า
มันบอกว่าผมก็ เริ่มลำเลียงไปตามโอ้โหเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไอ้ทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยววุ่นวาย
อืม
ผมบอกมันผมทำไอ้นี่มาก่อนเนี่ยเราเดินสายนี้ข้างในมาก่อนนะ
ใช่มันต้องถึงกันหมด
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
มันต้องถึงกันหมดแล้วต้องทำแบบนี้มันเหมือน
เราบอกว่าถ้าอย่างนี้ไม่ได้มึงต้องไปหาหัวตามบ้านตามบ้านตามบ้านไปหาพ่อเขาไปหาพ่อบ้านเขาเราไปคุยกับเขา
อืม อืม อืม
ถูกว่า
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอได้ยอดเสร็จตึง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 เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหาแล้ว
อ่า
รอบสองมึงต้องซื้อแล้วต้องช่วยกันแล้วถูกว่าเอาวิ่งนู่นนี่
อ่าอ่าอ่า รู้กัน
อันนี้คุยถึงเรื่องในอดีตนะไม่
คือ ในอดีตขั้นระบบคือในคุกก็เป็นอย่างเงี้ยเวลายาเข้ามาในตัวหัวต้องได้ก่อน
ใช่
เพื่อถึงกันเพราะทุกคนรู้ว่าคุณได้หมดแล้วนะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยโอเคคุณต้องช่วยเราซื้อขายกันไปว่ากันนะคือยอดไม่ตกไม่ได้มองข้ามคุณไม่ได้คุกกับเรื่องยาเสพติดอ่ะถ้าให้กันไม่ได้ถือว่ามองข้ามแต่เด็กไม่รู้
ใช่ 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 ไอ้ชิบหายนี่เขาอะไรเขาก็ไม่รู้ผมก็งงกับมัน
โอ้โหก็ส่งออกหมดเลยก็งานข้างนอกนี่อย่างเงี้ย
ในบ้านผมเดินมาบอกจีเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีปัญหามึงไปไกลนะอ้าวมีที่อะไรกันวะเนี่ย
เออ
ไม่แน่ว่ะ
คือเขาไม่ยอมนะ
แล้วจริงพอเช้ามาแม่งใส่เสื้อทหารเดินกันเต็มใส่คนเบิดใส่ยีน
หมายถึงหลายบ้านเลยใช่ไหม
ใช่โพกผ้าแล้ว
คือที่พี่กำลังพูดหมายความว่าหลายบ้านที่ไม่ได้เนี่ยจะมัดรวมมาบ้านพี่เลย
ไม่ได้ว่ามัดรวมคือมันเมากันหมดเลย
อ๋อ
เมากันหมดเลยคือมันได้ไปกันตั้งแต่วันนั้นแล้วที่เข้ามาแล้วมันได้กันแล้วแต่มันมีผู้ที่ไม่ได้ไง
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ยาเมาตัวเนี้ย
อ่า
กินมันกินกันวันนั้นแล้วเช้ามามันขึ้นมันตกน้ำร้อนตกกาแฟแม่งขึ้นโรเช่อะ
อืม อืมอืม อืมอ่า
เอาเลยคุณหลังเช้ามาเราลงตึกมาเฮ้ย
อืม
เย็ดเก้ ใครมึงเอาหน่วยไหนมาฝึกในแดนกูวะเนี่ยทหารอะไรทหารเต็มไปหมดเลยใส่ยีน โพกผ้าลายสก๊อตเดิน
เออ
เดิน
นัก
นั่งยองๆกินกาแฟ
โทษแบบคิดดูเลยนักโทษ50-60 คนอ่ะอยู่ดีแม่งใส่เสื้อทหารหมด
แล้วแม่งใส่กันเป็นบ้านๆเฮ้ย เฮ้ยเฮียกูว่าแม่งมัน กูว่าวันนี้แม่งเป็นวันที่กูไม่อยากจะลง
เออเออ
เราอยากจะไปอยู่แบบบ้านสงบอะเรา
เออ
จะออกสาธารณะแล้วตอนนั้นน่ะ
เออแล้วไอ้พวกนี้มันนั่งกินยาไปก็ตัดขมุนจ้องจะหาเรื่องจ้องจะแบบโชว์พลังโอ้โห
ใช่ มันไปคิดแผนตั้งแต่แจ็คกับโรสเกาะค่อนซุงไททานิกมามีเรื่องกันน่ะ
<laughs>
จริงๆจริงๆเอ้าคุณหลังอยู่มาคือ
เออ โหแล้วจริงๆแม่งรื้อฟื้นทุกอย่างสมัยไหนก็ไม่รู้เขาขอโทษไปตั้งนานแล้ว
ขอโทษจงหมดแล้วว่า
เออยังลากกลับมาอีก
ใช่มึงยังลากมันจะมาเลี่ยงกันเลยอ่ะ
เหมือนทะเลาะกันถามว่าแผลไหนวะจำไม่ได้นะปี46ที่มึงว่ากูเอ้ามันจบไปแล้วนี่ปีห้าเท่าไหร่แล้ว
ใช่ คุยอย่าเลยอย่าเอาสุภาษิตคำว่า10
เออ
ปียังแค้นยังไม่หายอย่าไปใช้
เนี่ยในคุกคนเป็นแบบนั้นพอมันเมาปุ๊บเนี่ยปัญหา
อย่าไปคิดอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยาเสพติดเนี่ยอยู่ที่ไหนขอโทษนะชิบหายที่นั่น
ใช่
เนี่ยในคุกดูฮะ
จริงเรื่องจริงวุ่นวาย
เป็นไงบ้าง
โอ้โหว้าวุ่นเลยวันนั้นน่ะ
อือหือ
วันนั้น เอาเหตุการณ์แรกก่อน
อืม
ไอ้ชาวเป็นผอชลอมันก็เพื่อนผมนี่แหละแต่มันอะไรเกี่ยวกับว่าเพราะช่วงนั้นมันมีมาเข้ามาแล้วไอ้พวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาใช้กันนะ
อืม อืม อืมอืม อืม
แล้วข่าวเข้าว่ามันไปจี้ แล้ววันนั้นน่ะ
อืม
ไปจี้เมื่อ3 เดือนที่แล้วนะหรือว่า2 เดือนที่แล้วเนี่ย
เออ
พวกกลุ่มเนี้ย เขาก็เดี๋ยวเอ่ยชื่อหน่อยแล้วกันเขาก็เป็นเพื่อนผมเหมือนกัน
อืมเรื่องในอดีตก็เล่าสนุกสนุกอืม
คุณ นพทายาศูนย์ตอนนั้นนะ
อ่าอ่า
ก็ ไล่แทงไอ้เชาวิ่งขึ้นตึก
อืม
ไอ้เชามาเดินมาผ่านผมแล้ว ไอ้เชาบอกจี้กูจะโดนแทงอ่ะเราก็เลยบอกเพื่อนกูบอกให้มึงฟังนะ
อืม
ตอนเนี้ยกูอยู่ออกสาธารณะแล้วมึงอ่ะควรไปอยู่ตรงไหนก็ได้มึงไอ้เหี้ยมึงทำเขาจริงเปล่ากูไม่ทำถ้ามึงไม่ได้ทำแล้วเขาจะพูดได้ไง
อืม อืม
มึงก็รู้อยู่ในคุก
อ่ามันปิดไม่มิด
ประตูมีหูแล้วต่างมีปากอะไรทำนองนี้ก็รู้อยู่ใช่ป่ะ
อืม อืมอืม
พอเราเดินออกเท่านั้นแหละเราเดินสู่พวกกลุ่มนี้มากันนะ
อ่า
4-5 คนน่ะ โอ้โห โพกผ้าไปกันเลยใส่เลแบนใส่คนเวิร์ดเกงยีน
อืม อืม
เดิน เฮ้ยเพอเฮ้ยเราวิ่งไล่ดีเราออกมาพอดีเลยแต่พวกนี้เขาก็เลย
อืม
แต่เราเขาดีไง
เออเขารู้ว่าเขาจะเล่นคนเดียว
ใช่เขา
วิ่งไล่เลย
ไล่วิ่งขึ้นตึก
อืม
พอนั้นเสร็จปุ๊บใช่ไหม วันเดียวกันนะ
อืม
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ยืนบวกกันตรงหน้า ร้านค้า
อืม
ไล่หวดกัน ก็วิ่งขึ้นตึกไปอีกคนหนึ่ง
อืม
นะแล้วนั้นไม่พอ แดนหนึ่งจะมีตึกอำนวยการโรงพิมพ์
อ่าครับ
ผมไปยืนอยู่ตรงตึกอำนวยการยืนอยู่ สนามเปตอง
อืม
ก็ไล่แทงกันอีก
โอ้โห
ถ้าจำไม่ผิด ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับไก่บางบัวมั้ง
อืม
ไก่
อืม
เป็นคนแทง
ไล่แทงอีกโอ้โหสามแผนในเวลาช่วงเวลาเออ
ไล่แทงกันอีก วันเดียวกันนะฟังนะแล้วก็หน้าออฟท้ายแดนก็มีไล่ต่อยกันอีก
โอ้โห
ขอ ให้ผู้ต้องขังที่อยู่ตามที่ต่างๆรวมมาหน้าตึกนอนเตรียมขึ้นตึกนอนแม่งไล่ขึ้นตึกนอนก่อนเลย
ใช่เพราะว่ามันมีเรื่องกันแบบวันเดียวสามสี่จุดพร้อมกันเนี่ย
ใช่
อันนี้แปลกนะเนี่ย
ใช่
โลเช่เลยเนี่ยยาตัวนี้เลยเนี่ยตีกันเนี่ย
แล้วเขาใช่ แล้วเขาก็เลยเอาไปกักห้องไว้ห้องหนึ่งห้องใหญ่
อืม อ่า
ห้อง447หรือว่า48นั่นแหละเป็นห้องใหญ่
หมายถึงเอาตัวเกเรเนี่ยตัวที่ไล่แทงกันเนี่ย
ใช่กัก
อัดเข้าไปเลย
มันเอาไล่เข้านี่ก่อนเอ้ย เดี๋ยวจำสับสน มันเอาขึ้นตึกหมดเลยแล้วมันก็ไล่เข้าขังห้องรวมห้อง
อ่า อ่า
ตึงเขาก็คิดว่าจะย้ายแม่งไม่ย้ายไง
อืม
พอเช้ามาเนี่ย ผมก็เดินผ่านโอ้ยนั่งเมาอยู่เลยเฮีย
เออยัง
นั่งดูดยาตั้งนั่งสูบบุหรี่นงนาเช็ดยอดไม่สนกันแล้วอ่ะนั่งกินกาแฟกันแบบ
เต็มที่ อืม อืมอืม
เพราะมันห้อง
อ่า
มันเขียนเลยห้ามลง
อ่า
กักบริเวณก่อนห้องเนี้ย
อ่าโอเคก็คือเป็นกฎของเขาคือห้องที่จะรู้เลย
พอผมลงมาเสร็จเนี่ย ไอ้สมเพื่อนผมเนี่ยนะนั่งกินกาแฟอยู่หน้าออฟเซ็ต2
ครับ อืม
พวกที่อยู่กักบริเวณเนี่ย ใครเสือกไปเช็คยอดไม่รู้ แม่งแหกลงมาหมดเลย
อือหือ
แหกลงมาหมดเลยวันนั้นน่ะ
อือหือ
แหกลงมากันหมดเลยทั้งห้องเลย
นักโทษถ้าแหกมากลุ่มเนี้ยแหกลงมาเลย
กลุ่มนี้ลงมากลุ่มนี้ลงมาเสร็จแต่เช้าเลยนะ
อืม
แหกมาเสร็จ ไอ้สมเขานั่งกินกาแฟอยู่อะ นั่งกินกาแฟอยู่ คุณก็รู้ว่าแดนหนึ่งเป็นอะไรลงพิมพ์
อืมครับ
รูปหล่อลงพิมพ์ฉายาเขาใช่ไหม
อืมอืม
พอพวกนี้จะวิ่งเข้ามาเนี่ยสมแม่งสะบัดเสือนั่งอยู่สะบัดเสือออก
อืม
มันเป็นใบมีดเนี่ย
เต็มเลย
เครื่องตัดอะ
อ่าอ่า
อันเดียวยาวๆเนี่ยขนาดเนี้ยขนาดเนี้ย
อืม
แม่งบอกมึงเข้ามากันดิ
คือสมเนี่ยคือเขาลงมาเพื่อจะมาเล่นสม
ใช่สมนั่งกินอยู่
สมก็ฉันก็พร้อมอยู่แล้ว ปึ๊บอืม
ณตอนนั้นนะ
อ่า
ณตอนนั้นนะครับณ
อืม
ตอนนั้นประมาณปี 51 ประมาณ 50 51 51ประมาณ51ณตอนนั้นแล้วก็
ประมาณนั้น 50 51อ่ะ อืม
ปาของใส่กันอะไรกันแล้วนายก็มา
อ่า
ระงับเหตุแล้วก็เรียกเข้าโรงเลี้ยงหมดเลย
อ่ะชุดนี้โดนอีกแล้วทะเลาะกันปุ๊บ
มันเรียกเข้าหมดเลยเรียกเข้าโรงเลี้ยงหมดเลยทั้งแดน
เตะ ทั้งตอนนี้ทั้งแดนเลยอัดลงเลี้ยงเลย
เข้าโรงเลี้ยงเพราะว่าถ้าใครอยู่ลาดยาวมาจะรู้ว่าถ้าลงตึกนอนแล้วปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องเจอคือโรงเลี้ยง
อ่าอืม
มันเป็นแปลนแบบเป็นแปลนแบบพิมพ์ของเขาเลย
ใช่ อ่าอ่า
ยังเรียกเข้าโรงเลี้ยงเสร็จ เฮียอะไรวะเนี่ย
อืม
ฟังชื่อผู้โชคดี
เออ
<laughs> ไล่ชื่อทีละคนเลย
อืม
ใครมีชื่อให้ออกมา
อืม
ระเบิดใจเดี๋ยวนั้นเลย
อืม คือทั้งแดนเนี่ยตอนนั้นประมาณสักกี่ร้อยคน
ตอนนั้นแดนที่ผมอยู่นะถ้าแรกเริ่มตอนที่ผมอยู่เลยแดนหนึ่งก็ประมาณเต็มที่ไม่เกิน700ตอนนั้นนะปี 47อ่ะ
และชุดที่แบบเขาลงมาแห่มาเนี่ยแล้วพี่คนนั้นก็ควักมีดมามันได้ฉากกันไหมหรือยังไม่ได้ฉากกัน
ก็เขาจะงักนะ
อ่า
ชะงักทันก่อนนะตอนนี้ก็เลยหยิบของปลาใส่กัน
ไม่งั้นนะเรียบร้อยเลยนะ วุ่นวายอยู่พักหนึ่ง
ก็วิ่งเอาโต๊ะเข้าไปขวดไอ้สมมันก็เอาแบบเข้ามาดิเข้ามาดิอะไรก็
อืม แล้วก็
นกหวีดมา
พอนกหวีดมานี่คือใครที่เข้ามาไล่เราคอมมานโดไหม
พวกนายพวก
อ๋อเข้ามาเยอะเลยนะอัดกัน
อัดกันเข้ามา
แล้วก็ประกาศระเบิดแดนเลยย้ายเลย
ไล่เข้า อันนี้คือตอนติดรอบแรกนะ
อืมย้ายหมดไหมย้ายเยอะไหมตัวเจ็บตัวท็อป
ก็ย้ายเยอะ
โอ้โห
กระจายตามแดนหมด
และยุคของพี่ในยุครอบแรกเนี่ยใครนะท็อปสุดตอนนั้น ที่แบบมีชื่อมากๆเลยแบบด้านแบบโอ้โหซามูไรอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบ จะถามว่าท็อปสุดอะ
หรือว่ามีหลายคน
ผมว่าแม่งหลายคน
ยุคนั้นน่ะคือยุค
เพราะว่าตอนนั้นมันแสบเยอะคนเกเรเยอะ
แสบเยอะนะ
เพราะว่าตอนนั้นโทษเกิน8 ปีมันเตะเข้าลาดยาวหมด
อ่า
จำได้ไหมช่วงปี 47หรือว่า44อะไรเนี่ย
ใช่ใช่ มาทุกสาธิต
กฎออกมาว่าพิเศษกรุงเทพหรือพิเศษมีนบุรีถ้าโทษเกิน8 ปีเตะแผ่นดินใหญ่หมด
อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะไปคุยถึงพี่ต่ายช้างน้อยเป็นเพื่อนพี่ถูกไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยคุยวีรกรรมเขาเนี่ยประสบการณ์ที่พี่เจอมาเนี่ย เหตุการณ์แดนแตกกระทะกันวุ่นวายเนี่ยมาจากยาเสพติด
ถูก
โอ้โหให้อุทาหรณ์หน่อย
โอ้ย อุทาหรณ์ทั้งอุทาหรณ์ทั้งอุทาเห่าอยากจะให้ทุกคนฟังเลยว่า
อืม อืม
ยาเสพติดเนี่ยอย่างที่ ทุกๆคนได้เห็นทุกๆคนได้รู้
อืม
ว่าข่าวเขาก็ออกใน TikTok ช่อง YouTube เขาก็พูดกันทุกวันทุกวัน
อืม
คุ้มปะล่ะ
อืม
โทษเท่าเดิม แต่ของแม่งถูกอีกอะไร
ใช่
ถูกไหมอ่ะเห็นเขาพูดกันนะเพราะเราไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่เคยวุ่นวายเราข่าวจริง
อืมอืม ม้าแถวนี้ผมถามนะเขาขายกัน4 เม็ด 100
โอ้ไม่ไหวหรอก
จะติดคุกไปไงหายบ้าเหมือนเดิมทำชีวิตพังเหมือนเดิมนะครับ
หายบ้า ใช่พังเหมือนเดิมมันพังจริงๆนะ
เนี่ยผมให้คุณดูเนี่ยยาเสพติดเนี่ยถ้าคุณเล่นอยู่อะไรก็แล้วแต่เลิกได้เลิกซะหนึ่งเพื่อนกันทะเลาะกันเองข้างในคุกก็มีเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
พอเสพยาโม่เมื่ออยากได้กันคิดเป็นตุเป็นตะก็ทะเลาะวิวาทกันโอ้โห
ใช่ ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนถ้าเสพไปแม่งมาหมดอะ
มาหมดอ่ะ
มาหมดเลย
เดี๋ยวมาฟัง EP 3นะนี่ EP 2ขอแค่นี้ EP 3ขอพี่ต่ายช้างน้อยหน่อยอ่ะมาติดตามครับขอบคุณ
คือ โอเคครับเดี๋ยว